บ่ได้เอาไม้เซลฟีมา แดดดีบรรยากาศดีที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมลูดิ ที่นี่สวิตเซอร์แลนด์ไหม นั่งอยู่หน้าโรงแรมเก่า นั่งอยู่หน้าโรงแรมเก่าพี่น้อง นั่งอยู่หน้าโรงแรมเก่า แดดดีพี่น้อง เขาเจ้ากำลังสิซ่อมอยู่ เขาเจ้าสิซ่อมแซมแล้วเปิดใหม่ จะมีโครงการอยู่แต่ยังไม่ได้ทำ วิวดีบรรยากาศดีแดดดีมีแรง แดดดีมาก เห็นบ่ บ้านเรือนฝั่งทางพู้น บ้านเรือนฝั่งทางโน้น ภาพชัดบ่พี่น้อง ภาพแตกบ่ คนเล่นน้ำแต่เช้าก็มี มื้อนี้สงสัยเรือสิหลายอยู่ดอกมื้อนี้ คนสิออกมาเล่นน้ำหลายอยู่ดอกมื้อนี้ เพราะว่าแดดดี นี่ฝั่งทางหนึ่ง แดดดีมาก คนจะมาเล่นน้ำหลายอยู่คิดว่านะ คนคงจะมาเล่นน้ำเยอะๆ อันนี้เรือนี่ อือฮึ ผู้ใดน้อเข้ามา กดไลค์ กดไลค์หน่อยนะ คอมเมนต์แหน่บ่เห็นชื่อว่าผู้ใดเข้ามา อันนี้เรือส่วนตัวเขาเจ้ามาเบิ่งหยังนี่ ขับมาไกลๆแล้วจอดนี่ แป๊บแป๊บแป๊บอยู่นี่ บ่ต้องไปไกลพี่น้อง อยู่นี่ก็ส่ำว่าได้เที่ยวไปในตัวพี่น้องบ่ต้องไปเสียค่าโรงหลอกโรงแรม ขับรถมายามมื้อเช้าคราวเดียวมานั่ง คันเราบ่ได้เฮ็ดงานว่าพูดถึงว่า หม้องเที่ยวหลายหม้องสาวกาฬสินธุ์อยู่นี่ บ่อึดแต่หม้องเที่ยวบ่อึดแต่หม้องชมวิวงามงามทั้งนั้น คันทะเลก็มาเลาะนี้ คันอยากขึ้นภูเขาก็หลายพี่น้อง มื้อวานพากันไปหาขี่รถมอไซค์เลาะอ้อมเลยมื้อวาน ขี่มอไซค์อ้อมภูเขาหลายๆสูงๆไป รูดี how many kilometer we go motorbike yesterday? ร้อยแปดสิบกิโลไปกันสองคน <laughs> ซ้อนท้ายเพิ่นไป ดวงดีเขาบ่ปวดหลัง อือฮึ อันนี้เรือส่วนตัวเขาเจ้าพี่น้อง นั่งตากแดดหลายก็ร้อนเดะข้อยก็ได้ มื้อวานพากันไปขี่กิมอไซค์พู้นเทิงเขาอ้อมไปอ้อมนางร้อยแปดสิบกิโลเมตรพากันไปสองคนตายาย แต่ว่า อั่น พักไปนำทางเดะบ่ได้ขับไปตลอดเดะ ขับไปแล้วก็จอดกินขนมกินกาแฟชมวิวไป ยามมื้อแลงก็กลับ พากันไปประมาณ Yesterday when we go ten o'clock in the morning เนาะ Yes or no? ไปสิบโมงเช้าแล้วพากันกลับมาก็ประมาณห้าโมง <laughs> วิวทางนี้ก็งามพี่น้องพู้นน่ะ มาแต่ไปไกลดอกพี่น้องอยู่เลาะอ้อมแอ้มนี่ คันอยากขึ้นไปเที่ยวเขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ลางมื้อก็ย่าง คันอยากเที่ยวในเมืองก็ขึ้นรถไฟไปพี่น้อง ขึ้นรถไฟไปเที่ยวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ค่ารถไฟก็ครึ่งราคา ครึ่งราคาเนาะ ค่ารถไฟ อันนี้บ้านคนชราเดะพี่น้องตึกงามงามอยู่นั่นหมู่เจ้าแนมเห็นอยู่ บ้านพักผู้เฒ่าอยู่ริมทะเลงามขนาด บรรยากาศดี ผู้เฒ่าตื่นขึ้นมายามเช้ากินอาหารเช้าก็นั่งชมวิว งามพี่น้องงามคัก บรรยากาศดีคัก แต่ว่าเสียอย่างเดียวค่า ค่าครองชีพแพงพี่น้อง You go now or what? What is that? ค่าครองชีพแพงพี่น้อง ค่าครองชีพสูง ค่าครองชีพสูงเยอะ อันนั้นภูเขาสต็อกคอนพี่น้อง เขาเจ้าก็มีกระเช้าขึ้นไปเดะนั่นน่ะ ภูเขาสต็อกคอน เท่าใดบุบัตรสามสิบ สามสิบห้าเหรียญก็พันกว่าบาท มีกระเช้าขึ้นไปฮอดหม้องสูงสูงแหลมแหลมนั่นเห็นบ่ สิมีร้านอาหารอยู่เทิงหั้น มีร้านอาหาร อันนี้ก็เขานี่เส้นนี่ก็มีร้านอาหาร สูงสูงอยู่เทิงนั่น ไปละพ่อใหญ่หนวด พี่น้องข้อยไลฟ์ได้สี่นาที ข้อยไลฟ์ได้สี่นาทีพ่อใหญ่หนวดย่างไปแล้ว พู้นทางเลาย่างไปแล้วพ่อใหญ่หนวดพู้นน่ะ นั่งอาบแดดเอาวิตามินก่อน นั่งอาบแดดเอาวิตามิน พี่น้องเอ้ยอายุขึ้นเลขห้ากว่าๆแล้วหัวละงอก ผู้ใดหัวงอกคือข้อยแหน่เบิ่งแหน่พู้นผมงอก ซั้นถอนออกหัวสิบ่ล้านจึ่งครึ่งซะบ่ <laughs> ถอนผมงอกออกเบิดข้อยสิบ่หัวล้านบ่ อ๋อ เขาเจ้ามารับหมู่เพิ่นไปแล้ว ข้ามมารับหมู่ เรือ เอาพี่น้อง ว่าสิลงหมู่เจ้าก็คือจั่งเข้ามาล่ะ สุนิสา สวัสดีจ้า ซิโร่ซิโร่สวัสดีจ้า สุนิสา พอดีกำลังแต่สิลงไลฟ์พ่อใหญ่เลาไปล่ะพู้นพ่อใหญ่หนวด ดีค่ะ ดีค่ะ สุนิสา ขอบคุณหลายเด้อจ้า เข้ามาชมวิวนำพี่สาวกาฬสินธุ์เนาะเบิ่งพี่สิกลับกล้องให้เบิ่งวิวเด้อ มาเที่ยวมาเที่ยวนี่ไลฟ์สดกำลังไลฟ์สดอยู่นี่ นี่เห็นบ่ มาเที่ยวเด้อนี่ เห็นบ่วิวงามพุ่นแม่ใหญ่นั่นเลากำลัง แก้ผ้าอาบแดดอยู่พุ่นเลาบ่ได้แก้ดอกเลานุ่งอั่นชุดอาบน้ำสีส้มบ่แม่นเลาสิลงน้ำติเลาย่างดุบๆมา ยายอยู่อั่นสวิตเซอร์แลนด์จ้า อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะ งามบ่ประเทศสวิตงามบ่อีหล่า พู้นน่ะ ภูเขาเลากางามงาม วิวสวยจังแม่นอีหล่างามงาม ยายก็มักมานั่ง มักมานั่งชมวิวยามมื้อเช้า อืม วิวงามจ้ะวิวงามบรรยากาศดี นั่งอยู่หน้าโรงแรมเก่า แต่ว่าโรงแรมนี้อั่น เขาเจ้ากำลังสิปรับปรุงใหม่ เขาเจ้าร้างมาโดนละโรงแรมร้างมาได้ หลายปีแล้วมั้งสิบกว่าปียี่สิบปีใส่เบิ่งหมากกุหลาบงามคักบ่หมากกุหลาบ กุหลาบ <laughs> เป็นหมากเขาเจ้าว่าเอาไปเฮ็ดครีมเฮ็ดหยังได้บ่ก็บ่เคยคือกันล่ะ วิวงามพู้นน่ะ ต่างประเทศเลยเหรอคะ จ้า ต่างประเทศเลยลูก ต่างประเทศเลย สวิตเซอร์แลนด์บ่รู้ว่าชัดบ่ สิไปแล้วเด้อบัดเด้อ สิลงไลฟ์แล้วจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้า